ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกสคอยอยากเห็นป๋า comeback ติงแข้งแมนยูไม่สู้เพื่อเทนฮากพอแกสคอยอดีตยอดกองกลางชาวอังกฤษตำหนินักเตะบางคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าไม่ตั้งใจเล่นเพื่อเอริค เทน ฮากมากเท่าที่ควร ซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้ย่ำแย่จนทำให้อยู่ในอันดับที่ 14 ของพรีเมียร์ลีกซึ่งผลงานดังกล่าวก็ทำให้มันมีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูว่าเทนฮากอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งในอนาคตอันใกล้ ผมเห็นใจเทนฮากมากๆผมเลยอยากให้เฟอร์กูสันลองเข้ามาคุมทีมชุดนี้สักหนึ่งฤดูกาลเพื่อที่จะได้เห็นว่าเขาจะทำอะไรกับนักเตะชุดนี้ได้บ้างเพราะผมคิดว่ามีนักเตะบางคนที่ทำให้เทนฮากดูเป็นคนโง่ด้วยการไม่ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่คุณต้องให้ความเคารพเขาสักหน่อยและที่นั่นก็ถือเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ผมไม่คิดว่านักเตะบางคนตระหนักว่าพวกเขากำลังเล่นเพื่อใครแกสคอยระบุ อดีตแข้งคนดังแนะมาคัสแรชฟอร์ดว่าควรจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดหลังตอนนี้เจ้าตัวดูไม่มีความสุขกับการเล่นให้ที่นั่นผมรักแรชฟอร์ดนะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งแต่ตอนนี้เขาดูไม่สนใจใยดีอะไรเลยขนาดตอนทำประตูได้เขายังดูไม่มีความสุขด้วยซ้ำดังนั้นมันแปลว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นภายในทีม ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วนะเขาก็ควรจะย้ายออกจากทีมซะเขาดูไม่มีความสุขกับการเล่นอังกฤษอีกแล้วและผมเชื่อว่าจะมีทีมดีๆหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขาบางทีการไปเล่นที่อิตาลีก็น่าจะเหมาะนะมันจะช่วยเขาได้มันเคยช่วยผมได้นิดๆมาแล้ว ETS เตรียมส่งอูกาเต้บวกไมนูหวังพลิกโฉมแดนกลางผี เอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพลิกโฉมแดนกลางของทีมโดยการผลักดันการลงสนามร่วมกันระหว่างมาเนลอูกาเต้และค็อบบี้ไมนูในแดนกลาง ตามรายงานของกิฟมีสปอร์ตระบุว่าหนึ่งในสิ่งที่ผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดให้ความสำคัญก่อนช่วงเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนคือการพลิกบทบาทตัวนักเตะทีมชาติอุรุกวัยจากบทบาทตัวสำรองมาเป็นตัวจริง แม้ว่ากุนซือวัย 54 ปีรายนี้ยังคงสนับสนุนแนวทางของเขาที่จะไม่เร่งพัฒนาการของอูกาเต้และยังคงเชื่อว่าไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะสร้างผลงานได้ในทันที แต่มีรายงานว่าเมื่อฟุตบอลสโมสรกลับมาแข่งขันอีกครั้งเขาอาจจะทดลองให้อูกาเต้จับคู่กับค็อบบี้ไมนูในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่จะบุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในวันเสาร์นี้การมาถึงของกองกลางตัวรับวัย 23 ปีสร้างความหวังว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบเพื่อมาเสริมพละกำลังให้กับไมนูซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่ยูไนเต็ดกำลังมองหาทางที่จะสร้างทีมขึ้นมาด้วยโดยมีเด็กปั้นรายนี้เป็นศูนย์กลาง กองเชียร์รอก่อนเทนฮากทำแผนซ้อมผีรอมื้อวันอังคารแฟนแมนฯ ยูไนเต็ดที่คาดหวังเห็นผู้จัดการทีมเอริค เทนฮากถูกปลดจากตำแหน่งใน 1-2 วันนี้คงต้องรอเกอร์เมื่อล่าสุดบอสดัตเข้ามายังฐานบัญชาการแคร์ดิงตันตั้งแต่วันจันทร์เพื่อเตรียมแผนการซ้อมมือวันอังคาร รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ว่าปีศาจแดงต้องรับมือเบรนท์ฟอร์ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ซึ่งเหมือนเกมแก้มือจากผลงานขี้เหร่เมื่อก่อนเบรกทีมชาติตุลาคมโดยเฉพาะเกมเหย้าล่าสุดที่แพ้สเปอร์ 0-3 คาบ้านจากนั้นออกไปเสมอปอร์โต้ 1-1 ยูโรปาลีกและเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 ที่วิลล่าพาร์คนำไปสู่การประชุมผู้บริหารระดับสูงของยูไนเต็ดที่กรุงลอนดอนเมื่ออังคารที่แล้วแบบมีเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมนั่งหัวโต๊ะอาศัยเวลากว่า 6 ชั่วโมงถึงแล้วเสร็จแต่เนื้อหาการประชุมไม่แพร่งพรายสู่สาธารณะทราบแค่ว่าเทนฮากยังได้ไปต่อ ยูไนเต็ดร้างชัยต่อเนื่อง 5 นัดทุกรายการทั้งจากนี้โปรแกรมท้าทายนอกจากพญาผึ้งก็ต้องออกไปเยือนเฟเนบาเช่ที่ตุรกีซึ่งมีโชเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมปีศาจแดงกุมบังเหียนทั้งกลับมาล่องไปเยือนเวสต์แฮมอีก ขอพื้นที่เล็กๆเผยคลิปโดลืมแก่เล่นน้ำในแคมป์ฝอยทองคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์แข้งของโปรตุเกสถูกถ่ายคลิปวิดีโอได้ในขณะที่เขากำลังเล่นน้ำอย่างสนุกกับเพื่อนร่วมทีมในโรงแรมหรูริมทะเลสาบลอมอนก่อนที่ทีมชาติของเขาจะลงสนามพบกับสกอตแลนด์คลิปดังกล่าวเผยภาพในจังหวะที่โรนัลโดได้สไลด์ตัวผ่านสไลเดอร์ของทางโรงแรมแต่กลับไม่พบว่าสตาร์รายนี้จะลงสู่สระแต่อย่างใด ภาพถูกตัดมาอีกครั้งพร้อมกับที่โรนัลโดโผล่ขึ้นมาระหว่างทางของสไลเดอร์และพยายามปีนข้ามรางเพื่อเดินมายังสระว่ายน้ำทีมชาติโปรตุเกสกำลังพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมคาเมลอนเฮาส์ซึ่งเป็นโรงแรมชั้นนำโดยค่าใช้จ่ายต่อคืนจะอยู่ที่ราวๆ235 ปอนด์ขึ้นไป และโรนัลโดก็กลายเป็นจุดสนใจของแฟนบอลโดยโบกมือทักทายแฟนบอลจำนวนมากและไม่สามารถหลบเลี่ยงกล้องจากแฟนๆในฟิตเนสได้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องวางเข้ามาควบคุมพื้นที่ในขณะที่มีแฟนบอลหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่รีสอร์ทกอล์ฟชื่อดังตามรายงานของเดอะซัน ในตอนนี้โปรตุเกสเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A ในลีกสูงสุดของฟุตบอลเนชั่นลีกโดยชนะมาทั้งหมดทุกนัดและจะพบกับสกอตแลนด์ที่แฮมเดนพาร์ค ปรับตัวไม่ได้ดิคานิโอเร้ายูเว่ทักผียืมเซิร์กซีเติมหอกเปาโล ดิคาโนแนะนำให้ยูเวนตุสติดต่อขอยืมโจชัว เซิร์กซีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมเนื่องจากเขาเชื่อว่าหัวหอกชาวดัตช์รายนี้จะต้องพบกับฝันร้ายในการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยจังหวะการเล่นที่รวดเร็วแข่งวัย 23 ปีรายนี้โด่งดังขึ้นมาในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับโบโลญญาและมีข่าวลือเชื่อมโยงเขากับเบียงโคเนดีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการแต่งตั้งเตียโก้ มอตตาอดีตกุนซือมีคู่มือของเขา อย่างไรก็ตามแข้งชาวดัตช์รายนี้ได้ย้ายไปค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวมหาศาลแต่เขากลับต้องดิ้นรนทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นและการทำประตูในช่วงแรกของการเล่นในพรีเมียร์ลีกหากเป็นผมผมคงยืมตัวเซิร์กซีมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดิคานิโอกล่าวกับตุ๊ตโต้สปอร์ต พวกเขาตัดสินใจเสริมทัพแบบบ้าระห่ำมาหลายปีแล้วแต่ไม่มีคนไหนที่ได้ผลเลยแม้แต่เซิร์กซีที่ช้าเกินไปสำหรับพรีเมียร์ลีกบางทีเขาอาจพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าผมคิดผิดด้วยการทำประตูและเล่นได้ดีแต่ในอังกฤษพวกเขาโจมตีคุณทันทีและเป่าฟาวล์น้อยลง 30% กว่าในอิตาลีเราได้เห็นผลงานของเขากับโบโลญญาในท้ายที่สุดท่ามกลางความสับสนที่ยูไนเต็ดพวกเขาอาจปล่อยยืมตัวเขาไปก็ได้พวกเขามีฮอยลุนอยู่แล้วและยังมีแรชฟอร์ดที่สามารถเล่นเป็นกองหน้าได้เขาน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ทั้งยูเวนตุสเพราะจะทำให้มอตต้ามีกองหน้าที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากวลาโฮวิชเซิร์กซีไม่ใช่ศูนย์หน้าจอมทำประตูเขาไม่ใช่คนที่ยิงได้ 25 ประตูต่อฤดูกาลแต่เขาช่วยให้คนอื่นรอบๆตัวเขาทำผลงานได้ดี ทีมชาติทดลองอูกาเต้รับไม่ถนัดกองหลังมาเนล อูกาเต้มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับยังขาดความสามารถบางอย่างสำหรับเล่นกองหลังภายหลังลงตำแหน่งดังกล่าวให้ทีมชาติอุรุกวัยบุกพ่ายเปรู 1-0 ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจอมโหดภายใต้มาเซโล เบียลซาจัดแผนเซอร์ไพรส์ใช้อูกาเต้ยืนเซนเตอร์แบ็กในระบบหลังสามอย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ไม่น่าประทับใจเพราะอุรุกวัยซึ่งมีสตาร์ทั้งเฟเดริโก บาลเบเดและดาวิน นูนเยสบุกพ่ายพลิกล็อกต่อเปรูอันดับรองสุดท้ายของทวีปพูดตามตรงผมรู้สึกดีเมื่อได้เล่นกับบอลแต่ผมขาดบางอย่างสำหรับการเป็นกองหลังแข่งวัย 23 ปีสัมภาษณ์ก่อนแข่งนัดต่อไปเปิดบ้านพบเอกวาดอร์ สิ่งเหล่านั้นคือปัจจัยที่ช่วยให้ผู้เล่นคนหนึ่งแสดงคุณภาพและเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเกมวันอังคารนี้เราเล่นได้ไม่ดีในการเจอเปรูจนกลายเป็นเกมที่น่าเกลียดสำหรับเราก่อนแข่งเรามีความมั่นใจแต่จากนั้นก็ค่อยๆหดหายผมยังเชื่อว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านั้นมากหลายครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นทีมจะต้องใช้เวลาปรับตัวนั่นไม่ใช่ข้ออ้างเพราะฟอร์มของเรา drop ลงเช่นกัน โดยอกเชสนี่ต้อง retire ถึงได้ไปทีมใหญ่คริสเตียโน โรนัลโดสตาร์อัลนาเซอร์กล่าวติดตลกหยอกล้อไวเช็คเชสนี่นายด่านป้ายแดงบาร์เซโลนาต้องแขวนถุงมือก่อนถึงจะได้ย้ายไปเฝ้าเสาให้สโมสรใหญ่ เนชั่นลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโรนัลโดวัย 39 ปีสวมปลอกแขนพร้อมอยู่ในสนาม 63 นาทีแล้วทำ1ประตูช่วยฝอยทองบุกชนะโปแลนด์ 3-1 แม้ไม่มีชื่อติดทีมชาติแต่เชสนี่ยังพาครอบครัวเดินทางไปที่สนามเพื่อให้กำลังใจแล้วก่อนเข้าห้องแต่งตัวก็ได้พบกับโรนัลโดเพื่อนเก่าผู้เคยอยู่ยูเวนตุสร่วมกัน 3 ฤดูกาลเชสนี่ประกาศแขวนถุงมือหลังจบศึกยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ต้นเดือนที่ผ่านมาคืนสู่วงการเซ็นซบบาร์เซโลนาเพื่อเป็นตัวแทนมาร์คอันเดร แทร์สเตเกนมือหนึ่งผู้เจ็บยาวนายด่านวัย 34 ปีถือโอกาสพาลูกๆถ่ายรูปขอลายเซ็นกับโรนัลโดพร้อมแจ้งว่าเขากลายเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาเรียบร้อย ฉันรู้ข่าวแล้วเพื่อน นายมีความสุขใช่ไหมล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นายต้อง retire ก่อนถึงจะได้ย้ายไปสโมสรใหญ่ โรนัลโดคุยกับเชสนี่พร้อมเสียงหัวเราะ ขณะสื่อทางการทีมชาติโปแลนด์ถ่ายคลิปเผยแพร่ ทั้งนี้เชสนี่ยังเคยเป็นเด็กฝึกกระทั่งขึ้นมาเฝ้าเสาให้อาร์เซนอลทีมดังแห่งเกาะอังกฤษอยู่ 5 ซีซั่น รวมถึงเคยถูกส่งยืมไปอยู่โรม่าในเซเรียอา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ